ถ้าตอบไม่ได้เรามีบทลงโทษด้วย
เอาเออดีเหมือนกันฮะ
บทลงโทษก็คือ แพ้ปั๊บคุณต้องวิ่งหนีลูกบอลคุณก็ไปสตาร์ทที่หน้าลูกบอล
อะ
เราก็จะปล่อยลูกบอลกลิ้งลงมา
อ่ะ รถตู้มารับอีกรอบเลยรถตู้มารับอีกรอบเลย
พี่กว่าว่ะ
เดี๋ยวจำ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 
เออ ใช่
เช็ดตรง มันเป็นรอย
พี่ผมว่าพี่ต้องมีคำใบ้ให้ผมเพิ่มแล้วแหละ
อ่ะอันนี้เราช่วยเต็มที่แต่ว่าเราเพราะเราไม่รู้โจทย์เหมือนกันหรือ ไปดูหนังกับบุญฮะ
มันไม่ได้มันขาดเฟรมมันไม่ได้มันขาดเฟรม
ไม่ได้มันขาดไป